มาเถิดนะกะไรแม่มาโอมาเถิดนะกะไรแม่มาเร็วๆอย่าช้าเลยแม่หน้ายวนใหญ่ ลุกขึ้นสนุกลุกขึ้นขยับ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 เข้ามาไวๆตั้งวงกันไว้ตรงหน้าให้เอกชัยลาไปหรืออย่างไร ผมมาหลายคนกับนุรีเพื่อนบ้านแฟนๆอย่านึกรำคาญกันเลยสายใจพี่มายืนรออยู่ตรงข้างรั้ว คนรถไหมเนี่ย
ขึ้นเลยจ้า5,000แล้ว
เห็นไหมล่ะ FC ก็ชอบ คนอารมณ์ดี หรือจะเอาเพลงฝรั่ง อินเดียนไหม
<laughs> พี่กินนอนเถอะ
ตื่นแล้วตอนแรกง่วงตื่นเลย
เมื่อกี้แบบจะนอนอยู่เลยอ่ะ งง
อินเดียนแล้วต้องอินเดียนละ Hi hello FC welcome to TikTok Live เปียโน Piano. Welcome to TikTok Live Piano. This is the song from the Linkin Park. In the end, I'm a Mike Shinoda and Lester. Listen. It starts with one thing. I don't know why. It doesn't matter how hard you try. Keep that in mind. The side is right to slay the new time. All I know, time is a valuable thing. Watch it fly by, it's a pendulum swing. Watch you count down to the end of a day. The clock tick like the way อยู่ไหนวะ Oh, unreal when look down below. Watch the time go right down. In the end, it doesn't matter.
โอ้ย โอ้โห
เอาเพลงอะไรครับ FC เพลงอะไรครับผม You can โอ้ยน้ำลายไหล You can request song what you want. Okay? Piano, choose song for me. I will sing a song for your fan. I want to sing a song. What song you want? You want inter song, Thai song, อีสาน song, South song? What you want? เพลงอะไร
บอดี้สแลม
เพลงอะไร
ความรักไหมทุกคน เพลงอะไรของมันนี่ปลายทางเหรอปลายทาง
บริสแลม กับหนูตัวเพลงนี้ คำพูดที่สวยหรู ของคนที่มาคุยกับเรา มันทำให้เราคิดว่าเขารัก คำง่ายๆความหมายสุดลึกล้ำคำง่ายๆที่เธอใช้ประจำซ้ำไปซ้ำมาซ้ำไปซ้ำมาซ้ำไปซ้ำมาให้เสื้อดูดีเสื้อก็พูดยัง รู้ อินพี่โตดินต้องเจอ นักร้องล็อกอะ
ไม่ตะโกนทำไมอ่ะ
ฮะ
ตะโกนทำไม
ไม่ใช่ตะโกนนักร้องบางกาย ชีวิตวุ่นวายคิดมันไปว่า ลุ่มหลงเชื่อใจ พร้อมกันกับถ้อยคำ ทุกคน เอะอัดว่าเราเอะอัดคิดถึงแต่เธอไม่คิดซึ้งไม่เคยเข้าใจ ไม่คิดจะไม่รู้ไม่คิดจะไม่เห็นอย่าห่วงเลยว่าใคร ทุกคนจะได้เจอแบบนี้ ในงาน meet and greet ของผม ใครที่มาทุกคนจะได้เจอแบบนี้ ยังมาอยู่หรือเปล่า ยังมากันอยู่ไหม ไอ้เคลื่อนมั่วมีคนมาวะ เหรอเพราะมึงเนี่ยมัน spoil กูจริงถึงว่าอยู่นาน
เดี๋ยวไม่ไปแล้ว
มาไหมมาไหม
ไม่ไปแล้ว
ถ้ามาก็ยังได้เจอกันแบบนี้เอาเพลงอะไรครับ FC แต่คอนเสิร์ตผมเนี่ยไม่ต้องห่วง ทุกคนจะอารมณ์ดีหมด จริงๆเพราะว่าผมจะก่อนเข้านะ ผมจะจับดื่มช้างก่อนเลยทุกคนเลยหมดรักกันจริงต้องหมด พูดในใจ ซ่อนไม่หา ซ่อนไม่หาเดี๋ยวจัดให้ <laughs> รับรองไม่ต้องมาหากูอีกเลยละ เปียโนมา ลองกับพี่
ปสอง
มีถึงไซส์ไหนล่ะ
ปหก
คอสองนี่มี
มันตอนเอิญปหกมั้งปห้าปหก
ไม่รู้เลยเดี๋ยว เออ
อ๋อคอสองเดี๋ยวต้องรอดูก่อนนะครับ
ยังไม่ได้ทำเออชาร์จไฟ
ซาร์ใช้
แต่เดือดมาก
เดือดจริง
หมายถึงแก้เดือดมาก
แก้ประมาณ48รอบอะ
ใช้ทันเหรอไม่รู้ครับใครทันไม่ทันก็ไม่รู้แล้วนะครับรีบจับรีบจองกันนะครับ
แล้วรอบนี้มีจำนวนจำกัดด้วย
ยังไม่ได้รับเสื้อก็รอหน่อยนะครับวันนี้เป็นการส่งรอบสุดท้ายนะครับ คอสองคิดว่าจะเปิดทางไหน
ช่องนนช่างทางด่วนนนทรี
ช่องนนทรี
<laughs> ช่องนนทรี
เดี๋ยวรอประกาศนะครับรอประกาศ
ยังคิดไม่ออกเลยว่าจะเปิดยังไง
รอประกาศครับรอเสื้อบอลเหมือนกันโอ้โหแสดงว่ามีคนรอเสื้อบอลเยอะมาก
รอใครรอเซอร์บอลพิมพ์ว่ารักหินให้หน่อย
<laughs> ไม่น่ามีคนพิมพ์
รักหิน
รอหน่อยนะครับเซบอล พี่ๆจะแบบได้ใส่เป็นแก๊งแน่นอน แต่อยากเห็นเนาะแบบว่าใส่กันเป็นแก๊งอะเท่เลยอะ เท่มาก
มึงไม่เขินเหรอสมมติมึงเดินอะไรเงี้ย
เนี่ยสมมติอะเดินไปตลาดแล้วนั่นรถไฟเนี่ยแล้วก็แบบว่า
อ่า
ใส่ไปสัก5 คนอะไรเงี้ย
อ่า
เฮีย
เออเดี๋ยวลองกันไหมแบบว่าเดี๋ยววันเนี้ยผมมันจะใส่เสื้อตัวเนี้ยไปตลาดรถไฟ
ลองมั้ยล่ะ เออ
มีใครบ้างที่อยู่ตลาดรถไฟวันนี้เวลานี้เออแล้วแบบว่า
เผื่อแบบฟุกไปเจอแบบว่าแก๊ง FC แล้วใส่อยู่ด้วย
วันนี้ไม่เปิดไม่ใช่เหรอรถไฟ
ใช่มัน
วันพรุ่งนี้ว่าพรุ่งนี้เปิด
พรุ่งนี้
วันพฤหัส
วันนี้มันพุธ
ก็พรุ่งนี้ไง
พรุ่งนี้ไง
คนตัดผม สวัสดีครับพี่ๆโอ้ยเน็ตกาจังอะ พี่ต้องเปลี่ยนเน็ตแล้ว
ที่ใช้ของอะไรอ่ะ
เอ
แบงค์ใช้ ดีแล้ว
แต่เน็ตมันกา เป็นเพราะพี่เอง
มันช่วงจังหวะแบบเราออกจากมาแบบเข้าสู่ประการเปล่า ย้ายจังหวัด ไม่ออก
ย้ายสัญญาณวะ
เราต้องมาจับของสมุทรปราการเลย
ยอดขายดีแบบนี้ได้ pocket money
เตรียมไปเองครับ
ซะ
โปเกมมันนี่เตรียมกันไปเองครับ
pocket money ผมมาจากปลาวาฬที่พี่ๆส่งให้นี่แหละ
โอ้โห
เป็นไง
จะคงไม่ได้แล้วล่ะอี
ช้างสักฝูงไหมวันนี้พี่ว่างตอนตี 2โหพี่ ตี 2เหรอเพื่ออะไรเนี่ย <laughs> ปลาจริงจังได้ไหม FC บอก
ไปนะ
ปลาจริงจัง
ขายจริงจัง
ปลาจริงจัง
ปลาจริงจังปลาจริงจัง
คือที่เขาใส่กับยำมะม่วง
อ๋อปลากรอบเหรอ
ใช่ มันจะมีแบบว่า
เขียนเลยคือว่าจริง
แต่ปลากรอบ
เขียนเลยคือว่าจริง
แต่ปลากรอบ อ๋อปลากรอบเหรอ
ใช่ มันจะมีแบบว่า
เขียนเลยคือว่าจริง
แต่ปลากรอบ
มันคืออะไร
เอาไปเด็กมานาน
คนใต้แน่นอน
ใช่เหรออันนี้คือไบเทคบางนาเหรอ
ใช่
แล้วทำไมมันถึงเป็นไบเทคบุรี
มันแค่อยากตั้งชื่อใหม่อะ เหมือนเขาอาจจะไปดูดวงไปมูมาหรือเปล่าว่าแบบ
อ้าวแต่ไบเทคบางนามันอยู่ฝั่งนู้นปะ
นี่ไบเทค
มาเนี่ยไป
ดีเลย2 นาทีจริงเหรอ โหนานมาก